อรุณสวัสดิ์ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการรู้ธรรมนำชีวิต รายการที่จะทำให้ท่านผู้ชมรู้จักหลักธรรมนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อสร้างสรรค์ความสุขอย่างง่ายๆรายการนี้อำนวยการผลิตโดยโครงการพระสอนศีลธรรมในโรงเรียนมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยหรือมมร.ครับ ช่วงที่จะทำให้ท่านผู้ชมได้อิ่มเอมในหัวใจไปพร้อมๆกันมี2ช่วงด้วยกันช่วงแรกช่วงมมร.คู่ไทยและช่วงที่2ธรรมะกับพระสอนศีลธรรมครับ สำหรับในช่วงแรกมมร.คู่ไทยนะครับเป็นช่วงที่ท่านผู้ชมจะได้รับชมธรรมะรับอรุณฟังง่ายๆสบายๆ สำหรับในเช้าวันนี้จะเป็นเรื่องอะไรอย่างไรนั้นติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้เลยครับ
ถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยถวายความเคารพพระเถรานุเถระขอเจริญพรท่านญาติโยมสาธุชนทุกท่านขณะนี้ท่านกำลังอยู่กับรายการรู้ธรรมนำชีวิตนะฮะในช่วงมมร.คู่ไทยอาตมาภาพพระครูปลัดกวีวัฒน์เลขานุการโครงการพระสอนศีลธรรมในโรงเรียนวันนี้มมร.คู่ไทยของเราจะมาสนทนากับบทบาทสำคัญที่มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยโดยโครงการพระสอนศีลธรรมในโรงเรียนได้ร่วมกันสร้างสรรค์ศีลธรรมนำพาสู่เยาวชนไปร่วมกันสร้างความเข้มแข็งของสังคมไทยวันนี้เราอยู่กับท่านประธานโครงการพระสอนศีลธรรมในโรงเรียนฮะนอกจากนั้นท่านเป็นรองอธิการบดีฝ่ายบริหารมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยขอเชิญทุกท่านได้น้อมนมัสการพระเดชพระคุณไปพร้อมๆกันนะฮะพระเดชพระคุณพระเมธาวินัยรสถวายความเคารพครับ
ช่วง สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
ขอเจริญพรญาติโยมท่านนะฮะท่านพระครูมีอะไรคุยวันนี้
วันนี้มมร.คู่ไทยของรายการรู้ธรรมนำชีวิตวันนี้ครับโครงการพระสอนศีลธรรมในโรงเรียนที่ผลิตรายการตรงนี้นะครับผมเมื่อไม่นานมานี้ทราบว่ามีการลั่นระฆังของปี 2559 เป็นที่เรียบร้อยแล้วกับการอบรมพัฒนาศักยภาพพระสอนศีลธรรมในโรงเรียนจุดประสงค์วัตถุประสงค์และเป้าที่เราตั้งไว้ในการผลิตพระสอนศีลธรรมในโรงเรียนออกไปมีส่วนร่วมกับสังคมไทยตรงนี้เป็นยังไงครับพระคุณครับ
ครับ ครับ ตรงนี้คงต้องเข้าใจร่วมกันก่อนนะครับท่านพระครูครับญาติโยมด้วยก็คือ
ครับ
โครงการพระสอนศีลธรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นจากความมีเจตนาดีของกรมการศาสนา โดยในสมัยของท่าน ดร.ปรีชากันทิยะเป็น
ครับผม
อธิบดี
ครับผม
ซึ่งตอนนั้นก็สังกัดกับกระทรวงวัฒนธรรมแล้วเนาะ
ครับ
ท่านมองเห็นว่าลูกหลานเยาวชนไทยเนี่ย ไกลจากศีลธรรม
โอ
มีค้วามประพฤติไปตามกระแสสังคมโลกซึ่งเป็นตะวันตกและเป็นวัตถุนิยมมาก
ครับ ครับ
ศีลธรรมห่างไกลซึ่งไม่เหมือนสมัยก่อนที่สังคมไทยเนี่ยมีความสงบสุขลูกหลานเยาวชนก็มีความประพฤติปฏิบัติที่ดีงาม ท่านก็เลยเอ๊ะทำยังไงจะให้บรรยากาศนั้นกลับมาในลูกหลานได้ท่านก็เลยบอกว่าต้องอาศัยพระอาศัยวัดอาศัยพระศาสนาแล้วแหละก็เลยตั้งโครงการพระสอนศีลธรรมขึ้นโดยมีงบประมาณสนับสนุน
ครับผม
และเนี่ยครับก็จนกระทั่งได้มาขั้นตอนสุดท้ายให้มหาวิทยาลัยสงฆ์สองแห่งคือมหามกุฏกับมหาจุฬารับผิดชอบผลิต
เรียกว่าคอนเซปต์คือวัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วยนะฮะ
ทำนองนั้นครับ
บ้านจะสวยก็เพราะวัดเราเนี่ยก็คือพระสอนศีลไทยช่วยกันไปดัดนิสัยแต่ว่าดัดนิสัยก็คงไม่ได้ไปโหดร้ายนะฮะเพียงแต่ว่า
ขัดนิสัย ให้ข้อมูลที่ถูกต้อง
ให้ข้อมูลเพราะฉะนั้นนโยบายที่พระคุณได้มอบให้กับพระสอนศีลธรรมในโรงเรียนของพระสอนศีลธรรมในสังกัดมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยให้ไปดำเนินการเป็นนโยบายด้านไหนอย่างไรบ้างครับ
ก็นโยบายก็คือด้านการไปสอน ให้ลูกหลานของเราในโรงเรียนเนี่ยเข้าใจว่าถ้าศีลธรรมอยู่ในหัวใจแล้วเนี่ยการประพฤติทางกายทางวาจาก็จะดี
ครับ
สังคมก็จะมีความสงบสุข แต่ประการแรกก็คือพระที่ไปสอนต้องเป็นโมเดลเป็นต้นแบบเป็นคนดีต้นแบบให้ลูกหลานที่เราสอนก่อน นะครับ
ครับผม
เพราะเรามีความเชื่อกันชัดเจนว่า เด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้าถ้าเด็กในวันนี้เป็นเด็กดีเนี่ย
ครับ
ผู้ใหญ่ในวันหน้าก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่ดี
ครับ
เมื่อเด็กดีผู้ใหญ่ดีประเทศชาติจะดีสังคมจะสงบสุข
เรียกว่าโครงการพระสอนศีลธรรมก็เป็นโครงการร่วมกันสร้างชาติไทยได้เลย
ครับรักษาชาติรักษาประชาชนรักษาแผ่นดินเลยครับ
ก็มี2นัยยะ2ความเกี่ยวข้องหนึ่งพระสงฆ์ที่ท่านชมรายการอยู่ตรงนี้ถ้าอยากเป็นพระสอนศีลธรรมกับ 2ท่านญาติโยมที่ชมอยู่มีส่วนสนับสนุนโครงการพระสอนศีลธรรมอย่างไรบ้างครับทั้ง 2ประเด็นนี้
มาสมัคร มาสนับสนุนเลยครับ ก็ดูแล พระสอนในกรณีของพระเนี่ย ถ้าท่านสนใจอยากจะเข้ามาเป็นผู้ร่วมจะใช้คำว่ากองทัพธรรม
ต้องเสียสละ
ก็ไม่มากหรอกครับ
ครับผม
ถ้าใจพร้อมในเรื่องเสียสละนิดหน่อย
ใจ ครับผม
ก็คือท่านมีความรู้ความสามารถที่จะสอนหนังสือในโรงเรียนได้ ท่านยื่นเจตจำนงเลยครับในหน่วยสถานศึกษาที่ขึ้นกับมหามกุฏใกล้ๆวัดท่านนั่นแหละไปยื่นจำนงเลยซึ่งณตอนนี้
เขาเรียกว่า วิทยาเขตทั้งหมด
วิทยาเขตได้วิทยาลัยได้
ครับ
ซึ่งณตอนนี้เรามีสำนักงานอยู่ที่เจ้าหน้าจังหวัดวัดเจ้าหน้าจังหวัด
ครับผม
ท่านไปติดต่อเลย
ติดต่อได้เลย
นะครับว่าต้องการจะเป็นพระสอนศีลธรรมสังกัดมหามกุฏเนี่ยจะทำยังไงเขาก็จะแนะนำให้กรอกข้อมูลมาเรียบร้อยเลย
ครับ หรือเข้ามาในเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยของเราก็ได้ครับผม
เว็บไซต์ก็ได้นะครับเว็บไซต์ก็ได้ไม่รู้จะพิมพ์อะไรก็พิมพ์เลยโครงการพระสอนธรรมเดี๋ยวพาเข้าเว็บไซต์เอง
ครับผม
นะครับใน Google
ครับผม
สำหรับญาติโยม ตรงนี้เป็นกำลังสำคัญเลยเขาเรียกเป็นหน่วยพลาธิการ
ครับ
สนับสนุนเรื่องกำลังให้มีความเข้มแข็ง ญาติโยมสามารถจะไปแสดงการ บริจาค
หลายโรงเรียนน่ารักนะครับพระเดชคุณครับคือพระสอนศีลธรรมเนี่ยบางครั้งไปสอนตามโรงเรียนต่างๆเนี่ย
นะ ครับ
มีการรายงานกลับมาที่โครงการว่าผอ.เนี่ยนะฮะท่านศรัทธาในพระสอนศีลธรรมมากแล้วก็ให้ครูเนี่ย
ครับ
จั
อาหาร
ดอาหารแล้วก็คือปกติเนี่ย มาโรงเรียนแต่เช้าไม่ค่อยได้ทำบุญอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งเป็นกองทุนพระสอนศีลธรรมกันเลยในโรงเรียนนั้นๆแล้วถวายภัตตาหารพระในโรงเรียนอันนี้เป็นการสนับสนุนพระสอนศีลธรรมอย่างหนึ่ง
เอาเงินร่วมเป็นกองกลาง ผมว่าดีอ่ะ ท่านผู้อำนวยการอย่างเงี้ยมีวิสัยทัศน์
ครับ
คือครูคนหนึ่งไม่ต้องหนักคนเดียว
ครับ
บริจาคกันวันละ5 บาท10 บาทสัปดาห์นึงเยอะนะแล้วพระไปสอน รูปเดียวบ้างสองรูปบ้างสามรูปแล้วแต่
ครับผม
ก็เงินตรงนี้ก็จะมาช่วยดูแลท่าน
ครับผม
แล้ว โอเคนะพระก็มีความสุข
ครับ ปัญหาของเยาวชนไทย
ครับ
กับศีลธรรมแล้วก็พระที่จะไปมีส่วนร่วมไปมีบทบาทเนี่ยท่านเจ้าคุณถ้ามองประเด็นตรงนี้ปัญหาหลักๆของเยาวชนไทยแล้วก็พระที่ท่านชมอยู่ในรายการนี้ท่านอาจจะเป็นพระสอนศีลธรรมก็ได้หรือญาติโยมเป็นครูสอนวิชาพระพุทธศาสนาหรือเป็นครูเป็นผู้บริหารโรงเรียนอยากจะมีส่วนร่วมในการมาร่วมกันแก้ปัญหาส่งเสริมศีลธรรมแก้ปัญหาด้านต่างๆของเยาวชนท่านเจ้าคุณมองปัญหาเยาวชนยังไงบ้างครับตอนนี้
อย่างนี้นะครับก็คือเยาวชนปัจจุบันเนี่ย เยาวชนก็คือเยาวชนน่ะเขาอยู่ในวัยที่ฮอร์โมนมันตอบ
ครับ
เติบโต
ครับ
ก็มีความอยากรู้นั่นอยากทำนี่อยากจะลองซิมันลองผิดลองถูกแต่ เราต้องมีกรอบให้เขาลอง เขาจะได้อยู่ในคันลองและไม่เสียหายตั้งแต่ก่อนที่จะถึงวัยอันควรที่จะได้เรียนรู้ บทบาทของพระสอนศีลธรรมก็คือจะต้องสอนให้เยาวชนเหล่านี้ที่ท่านมีโอกาสได้สอนกันเนี่ยให้เกิดจิตสำนึกเรื่องบาปบุญคุณโทษซะ
อืม
โดยการที่ท่านต้องศึกษาวิชาการให้ดีหาเทคนิคการสอนให้ดีให้เข้าถึงเยาวชน
ครับ
ส่วนญาติโยมผู้ปกครองของเด็กๆเนี่ยถ้าเป็นไปได้ขอให้ช่วยกันสนับสนุนให้เด็กได้เรียน ในโครงการพระสอนศีลธรรมเถอะ
ครับ
นะครับให้ท่าน มีตัวอย่างเร็วๆนี้เห็นอันหนึ่งก็คือ มีโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งเนี่ยเขาจัดโครงการนำคนแก่กลับโรงเรียน เขาจัดคนที่เป็นรุ่นพ่อรุ่นแม่ปู่ย่าตายายเนี่ย
เข้าโรงเรียนเลยนะ
มาแต่งชุดนักเรียนครับ
ครับ
แล้วกลับมาเรียน1สัปดาห์ต่อวัน1 วันต่อสัปดาห์เฉพาะวันอังคาร
โอ้โห ครับ ครับ
แต่งชุดนักเรียนมานั่งทำกิจกรรมมาร้องเพลงมาอะไรด้วยกันสุดท้ายแล้วเนี่ยพ่อแม่ปู่ย่าตายายมีความสุขครับขี่จักรยานรอบหมู่บ้าน <laughs> ออกกำลังกายเต้นแอโรบิกด้วยกันร้องเพลงด้วยกันทำกิจกรรมด้วยกันปรากฏว่ามีการประเมินผลแล้วเป็นโครงการได้ผล
โอ้โห
100% ลูกหลานที่ไปทำงานก็สนับสนุนเลยให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายไปเรียนในโครงการนี้ แล้วทุกคนพอมาเรียนแล้วก็จะคอยรอว่าเมื่อไหร่จะถึงวันอังคารจะได้ไปโรงเรียนเพราะครูสอนสนุก
ครับ
ผมอยากให้พระสอนศีลธรรมเราเนี่ยทำหน้าที่แล้วให้ลูกหลานที่เรียนสนุกสนาน
ครับผม
แล้วอยากให้ญาติโยมหลานเนี่ยเป็นเหมือนกับลูกหลานที่ส่งเสริมญาติโยมมาเรียนแล้วอยากให้ ปู่ย่าตายายที่มาเรียนมีความสุขเนี่ยเหมือนลูกหลานเยาวชนเราเนี่ยให้ตั้งใจเรียน
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ครูสอนศีลธรรมจึงมีบทบาทสำคัญคือต้องออกแบบการสอนให้ดีและทุกคนจะมีความสุขประสบความสำเร็จ
อ๋อ ท่านเจ้าคุณครับอุปสรรคและปัญหาหรือข้อจำกัดของโครงการพระสอนศีลธรรมที่กำลังดำเนินอยู่ของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยถ้าวันนี้ถ้าพูดถึงตัวอุปสรรคมีอะไรบ้างครับที่เป็นข้อจำกัดของโครงการ
เบื้องต้นขอพูดกัน2ประเด็น
ครับ
หนึ่งก็คือบุคลากรที่เป็นพระสอนศีลธรรม เรายังในส่วนของมหามกุฏนะฮะ
ครับ
ยังน้อยยังไม่พอ มีโรงเรียนต้องการพระไปสอนมากเลยแต่เรามีบุคลากรไม่พอเพราะฉะนั้นนิมนต์นะครับท่านไหนที่มีความรู้ความสามารถได้ท่านสมัครมาเป็นพระสอนศีลธรรมของเราเรามีนิพพานถวายให้ถึงแม้จะน้อยก็ตามนะครับแต่ก็เป็นเบื้องต้นเราทำงานกันเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินเพื่อทำให้ประเทศนี้มีเยาวชนที่แข็งแรง
ครับ ครับ
อันที่สองก็คือตรงนี้ครับงบประมาณ ยังน้อยเหลือเกิน
อันนี้ต้องฝากพูดถึง
ครับต้องฝากถึงหน่วยรัฐหน่วยสนับสนุนที่จะช่วยกันทำให้โครงการแข็งแรงขึ้นมั่นคงขึ้นเป็นที่น่าสนใจมากขึ้นด้วยการเพิ่มงบเรายืนยันนะครับมหาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยของเราเนี่ยมีการบริหารจัดการงบประมาณในส่วนนี้อย่างตรงไปตรงมาเพราะฉะนั้นขอให้ไว้ใจเราและก็ขอให้พระที่มาสอนศีลธรรมเรานั้นจงเชื่อแต่ว่าตอนนี้เรากำลังพยายามที่จะทำงานให้งบเพิ่มขึ้นเพื่อเป็นประโยชน์ท่านได้มีกำลังไปทำงานได้ตามที่ต้องการ
ท้ายที่สุดครับอนาคตหรือว่าเป้าหมายของโครงการพระสอนศีลธรรมในอนาคตเป็นยังไงบ้างครับ
อนาคตด้วยเป้าหมายของโครงการพระสอนศีลธรรมก็คือ ถ้าเราทำงานเป็นไปตามเป้าหมายจริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่ได้ก็คือเยาวชนของไทยทั้งหมดจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมและความคิด
ครับ
นั่นคือจะอยู่ในกรอบของศีลธรรมบรรยากาศของความสงบสุขและความปวดหัวของผู้ปกครองเกิดจากเยาวชนเนี่ยจะหมดไปหรือน้อยลงที่สุด
ครับก็เรียกว่าโครงการเราพร้อมจะเดินหน้าอย่างเต็มที่นะก็ได้นำ
ครับ ครับ
เรื่องเหล่านี้วันนี้มาเล่าสู่กันฟังผ่านรายการรู้ธรรมนำชีวิตในช่วงมมร.คู่ไทยของเราและรายการช่วงนี้ของเราก็จะนำเนื้อหาสาระ เกี่ยวกับมหาวิทยาลัยที่ทำต่อสังคมเนี่ยนะฮะไปช่วยเหลือสังคมอย่างไรนำมาบอกกล่าวเล่าสู่กันไปตรงนี้วันนี้ต้องขอขอบพระคุณพระเดชคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
และท่านผู้ชมฮะกลับมาติดตามรับชมช่วงมมร.คู่ไทยในรายการรู้ธรรมนำชีวิตได้ใหม่นะอีกสักครู่ติดตามช่วงต่อไปนะกับพระสอนศีลธรรมของเราวันนี้ขอลาไปด้วยเวลาแต่เพียงเท่านี้ขอเจริญพร
สาธุ
ช่วงแรกมมรคู่ไทยจบลงไปแล้วนะครับเป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ชมครับกับสาระเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากในเช้าวันนี้ สำหรับในช่วงถัดไปนะครับจะเป็นช่วงธรรมะจากพระสอนศีลธรรมจะไปตามติดชีวิตพระสอนศีลธรรมรูปไหนท่านจะมีข้อคิดในการทำงานอย่างไรวันนี้ไปอิ่มใจไปพร้อมๆกันกับช่วงเวลาธรรมะจากพระสอนศีลธรรมครับ
ชีวิตผกผันจากจังหวัดเชียงรายมาอยู่ที่จังหวัดตราดสุดท้ายย้ายเข้ามาสู่เมืองหลวงกรุงเทพมหานครโดยมีครูบาอาจารย์คอยให้การสนับสนุนตลอดระยะเวลา10 ปีกับการเป็นครูพระสอนศีลธรรมในโรงเรียนนั้นถึงแม้ภาระงานจะเหนื่อยสักแค่ไหนแต่ท่านก็มุ่งมั่นที่จะทำและทำมาจนถึงทุกวันนี้โดยท่านบอกอยู่เสมอว่าท่านไม่ได้ทำแบบโดดเดี่ยวท่านไม่ได้ทำโดยลำพังท่านมีผู้หลักผู้ใหญ่โดยเฉพาะมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยคอยแนะนำให้คำปรึกษาอยู่เสมอเรามาตามติดชีวิตพระมหาพิพัฒน์วิวัฒโนพระสอนศีลธรรมในโรงเรียนมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวัดเศวตฉัตรเขตคลองสานกรุงเทพมหานคร
ภูมิลำเนาเดิมอาตมาเป็นคนจังหวัดเชียงราย ก็เหนือสุดสยาม อาตมาบวชแต่เป็นสามเณรเมื่อปีพุทธศักราช 2529 ละเป็นสามเณร ก็ สาเหตุที่บวชตั้งแต่ยังเด็กก็เพราะว่าที่บ้านค่อนข้างจะฐานะค่อนข้างจะไม่ค่อยร่ำรวย นะ คือสภาวะเศรษฐกิจในยุคนั้นก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อาตมาก็เลย มาบวชตั้งแต่เป็นเณรจบป.6 มาบวชเลยโยมบวชเมษา หลังจากนั้น ก็ศึกษาเล่าเรียนมาเรื่อย อาตมาบวชเณรเชียงรายแต่ว่าอาตมาเนี่ยไปบวชพระที่จังหวัดตราด หลังจากนั้นอาตมาก็มีโอกาสได้เข้ามาสู่กรุงเทพมหานครโดยการนำของท่านอาจารย์บุญมาแล้วก็โยมชื่อว่าโยมคุณโยมที่จังหวัดตราดโยมฮวยนะ ก็พามาส่งที่วัดทองนพคุณได้มาอยู่วัดทองนพคุณกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อซึ่งปัจจุบันนี้ท่าน ดำรงตำแหน่งที่วัดเศวตฉัตรเป็นเจ้าวาดวัดเศวตฉัตร ก็คือหลวงพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชวิจิตรการ หลวงพ่อยันทรงวัดเศวตฉัตรวรวิหารทุกวันนี้ แล้วก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดรูปปัจจุบันที่อาตมา เคารพเลื่อมใสท่านมากก็คือพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชพิพัฒนโกศล
หลังจากได้ย้ายมาอยู่วัดเสวตฉัตรพระเดชพระคุณพระราชวิจิตรการเจ้าวาดวัดเสวตฉัตรได้มอบหมายงานเป็นครูพระสอนศีลธรรมในโรงเรียนวัดเสวตฉัตรสังกัดมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยและพระมหาพิพัฒน์วิวัฒโนยังเป็นผู้ร่วมบุกเบิกเปิดสอนธรรมศึกษาในโรงเรียนเป็นเวลากว่า10 ปีจนถึงปัจจุบัน
อาตมาได้เข้ามาสอน ครูพระสอนศีลธรรมในโครงการของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากให้การสนับสนุนพระสงฆ์ ซึ่งโดยปกติ อาตมาก็สอน ครูในสังกัดกรุงเทพมหานครแต่พอในมีหน่วยงานเข้ามา โดย มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยมมล.ส่งเสริมให้ครูพระสอนศีลธรรมไปสอนนักเรียนในโรงเรียน ก็ได้เห็นถึงความ เอาใจใส่ของผู้หลักผู้ใหญ่โดยเฉพาะยิ่งเจ้าคุณที่การบดีแล้วก็พระเดชพระคุณเจ้าคุณรองที่การบดี ทั้งพระเดชพระคุณเจ้าคุณเมธาวินัยรสแล้วก็พระเดชพระคุณเจ้าคุณพระเทพวิสุทธิกวี เนี่ยอาตมามาอยู่วัดเสวตฉัตรได้รับการ มอบหมายจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อคือพระราชพิจิตรการแล้วก็พระเดชพระคุณเจ้าคุณพระราชพิพัฒนโกศลเนี่ย มอบหมายให้อาตมามาสอนในโรงเรียนวัดเสวตฉัตร โอว่ากันเป็น10สอนมาเรื่อย และเป็นโครงการหนึ่งที่ต้องโรงเรียนนี่ให้การสนับสนุนมากต้องขออนุโมทนากับท่านผู้อำนวยการโรงเรียน
พระสงฆ์ที่เข้ามาสอนศีลธรรมในโรงเรียนนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีที่พระสงฆ์เดินเข้ามาหา นักเรียนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้จะให้ นักเรียนเข้าไปในวัดก็เรียกว่าลำบากยากอยู่เหมือนกันนะครับ
ซึ่งการประสานงานเนี่ย นะครับซึ่งพระอาจารย์เนี่ยท่านให้ความเมตตาอยู่แล้วนะครับเราก็ แจ้งท่านว่าท่านสอน วิชาพระพุทธศาสนาในชั่วโมงไหนพระอาจารย์ก็ ตกลงก็ไม่มีปัญหานะครับสำหรับการประสานงานนะครับ
อาตมามาสอนเด็กโรงเรียนวัดเสวตฉัตรเนี่ย ทุกวันนี้บอกตรงๆว่าเวลาบิณฑบาตเอ่ยไปไหนมาไหนเอ่ยเนี่ย รู้จักเกือบทุกบ้านเด็กเป็นลูกศิษย์เราหมดสอนมา10 กว่าปีเนี่ยบางคนจบปริญญาไปเยอะนะ เด็กนักเรียนวัดเสวตฉัตรนี่น่ารัก ไม่ใช่แค่เด็กนักเรียนจะน่ารักผู้ปกครองก็ถึงไปด้วยถ้าเราสอนดีพูดดี มีเรื่องมีราวสอนให้เด็กเด็กตัวนี้ไปเล่าให้ผู้ปกครองฟัง เวลาอาตมาสอนเนี่ยจะสอนเกี่ยวกับเรื่องพุทธศาสนาแล้วก็จะยกตัวอย่างเป็นบุคลาธิฐานเอามาจากพระไตรปิฎก คืออาตมานี่ในเทอมแรกเนี่ยนะ จะเน้นเรื่องธรรมศึกษาก่อน เพราะว่าเด็กจะสอบเนี่ยอย่างเช่นวันที่1 ธันวาจะสอบช่วงนี้อาตมาก็จะเน้นเรื่องธรรมศึกษามาก่อนแต่พอเทอม2จะเข้าสู่วิชาการละ วิชาการคือหมายความว่าตามหลักสูตรที่ของโรงเรียนที่ทางมมล.เขากำหนดมานี่อาตมาก็จะสอนตามนั้นแต่เทอมแรกนี่จะปูพรมเรื่องธรรมศึกษาล้วนๆเลย พุทธประวัติ ธรรมะ ศาสนพิธีอันนี้เด็กต้องได้เลยคือจะปูพรมเกี่ยวกับเรื่องธรรมศึกษามาก่อน ไอ้คนที่เรียนธรรมศึกษานี่ตอบ เป๊ะๆได้หมดตอบได้หมด แต่คนที่ไม่ได้เรียนธรรมศึกษานี่ถามไปเถอะ ตอบไม่ถูก นี่คือความแตกต่างระหว่างเด็กที่เรียนธรรมศึกษานะกับไม่ได้เรียนธรรมศึกษา
กิริยาท่าทางนะครับที่นักเรียนได้ฝึกกับพระสงฆ์ไม่ว่าจะเป็นกราบไหว้บูชาหรือการนอบน้อมการสวดมนต์ต่างๆการนั่งสมาธิการฝึกนะครับสิ่งเหล่านี้ได้รับแน่นอนติดตัวนักเรียนไปแน่นอนนะครับ เรียกว่าจนกว่าเขาจะ <laughs> ได้สอนคนต่อไปติดตัวเข้าไปนะครับ
นะครับพระอาจารย์เข้ามาสอนท่านไม่ได้สอนเฉพาะวิชาความรู้อย่างเดียวนะครับท่านยังสอนจริยธรรม ให้กับเด็กนักเรียนด้วยนะครับฉะนั้นผมถือว่าเป็นโครงการที่ดีที่สุด
คือเรื่องปัญหาอุปสรรคนี่นะ ในเรื่องการสอนนี่เด็กนักเรียนก็ถ้าพูดถึงการในห้องนี้นะแต่ว่าพูดถึงการบริการทางดูแลเอาใจใส่ทั้งผู้บริการโรงเรียนผู้บริหารเนี่ยคณะครูบาอาจารย์อันนี้หายห่วงเลย แต่ปัญหาในการสอนเนี่ยอันนี้อยู่ที่ตัวเราแล้วนะจะมาปรับใช้ยังไง คือใช้ปัญหาเฉพาะหน้า เด็กบางคนนี่นะครับ อาจจะมีปัญหาทางบ้าน เราในฐานะครูพระสอนศีลธรรมในบางทีดูเด็กบางทีมีปัญหาต้องเรียกมาคุยบ้าง เด็กบางคนที่ ผมเวลาสอนนี่ผมไม่ใช่สอนแค่ธรรมะอย่างเดียว ผมจะถามถึงว่าวิชาอื่นเป็นไงบ้าง มันติดกี่ตัวถามเด็กบางคนมันทำไมต้องติดด้วยอะไรเนี่ยจะได้รู้แล้วควรจะเรียกเขามาแก้ซะช่วยลูกไม่เป็นไรทำค่อยๆทำแก้เอา เรามีโอกาสทำพยายามให้กำลังใจแต่อย่าด่าเขา เราในฐานะเป็นพระมันเป็นผู้นำในจิตวิญญาณอย่าไปด่าเด็ก พูดด้วยเหตุผลลูกมาฟังเนี่ยพ่อแม่ก็จะส่งเราเรียนมาได้ ลำบากนะ ก็จะหาเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยได้ส่งเราเนี่ย หมดข้าวสารไปหลายกระสอบก็บอกว่าตั้งใจเรียนเพื่อพ่อแม่ อาตมาก็จะอบรมเรื่องนี้ด้วยเรื่องต้องถามเรื่องว่าทำไมลูกบางทีบางคนไม่ค่อยมาเรียนหรือมาเรียนสายอะไรเงี้ย เราลองถามเขา อย่างน้อย เป็นที่ปรึกษากับเขาก็ได้ แต่โรงเรียนวัดนี่นะฮะโรงเรียนวัดอย่างเช่นโรงเรียนวัดเสวตปัญหาก็จะเกิดจากเด็ก เด็กที่ไม่ค่อยตั้งใจเรียนนี่มันเกิดมาจากที่ดูนิดนึง พ่อแม่ไม่ค่อยอยู่ด้วยกันเลิกกันเป็นเด็กกำพร้า คืออยู่กับตากับยายเขาก็ไม่มีดูแลเขาก็ดูแลตนเองเด็กบางคนเมื่อไม่มีคนดูแลก็เที่ยวเล่นเกมอะไรเงี้ย อันนี้ปัญหาเยอะเราก็ต้องค่อยๆ
ครับที่เห็นได้ชัดตรงนี้ระหว่างพระอาจารย์กับนักเรียนเนี่ยถือว่า พระอาจารย์ได้ให้ความเมตตากับเด็กเด็กก็ กล้าที่จะเข้ามาหาพระอาจารย์
จากการที่วิ่งเล่นสนุกสนานเฮฮาบางทีไม่ได้คิดอะไรพอมีหลักธรรมศีลธรรมเข้ามาก็มีที่ยึดเหนี่ยวมีที่พึ่งพาจิตใจของเขา
ถ้าความภาคภูมิใจ ในการเป็นพระสอนศีลธรรม ตามโครงการของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยเนี่ย ภาคภูมิใจตรงที่ว่า เราไม่ได้ทำแบบโดดเดี่ยว มีผู้หลักผู้ใหญ่โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถาบันการศึกษาของสงฆ์ไทยเนี่ยมีสองสถาบันคือมหาวิทยาลัยมหาจุฬากับมหาวิทยาลัยมหามกุฏคือทั้งสองอย่างนี้โคกันอยู่แล้ว เป็นทำงานร่วมกันแต่อาตมาในฐานะทำงานในสังกัดของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยนี่ มีความรู้สึกทำงานมันไม่โดดเดี่ยว ความประทับใจตรงที่ว่าเจ้าคุณอธิการบดีเจ้าคุณรองอธิการบดีทั้งฝ่ายบริหารฝ่ายวิชาการเลย คือท่านไม่ได้ทิ้งครูพระสอนศีลธรรม มีอะไรโทรติดต่อมีอะไรเรียกประชุมพระ อาตมาก็ให้ความร่วมมือท่าน ทำงานเหมือนกับว่าเราไม่โดดเดี่ยว
ครับสำหรับสิ่งที่ผมอยากจะเพิ่มเติมก็คือนะครับขอให้ทางมหาวิทยาลัยนะครับได้ส่งพระมาสอนจริยธรรมอย่างนี้ทุกปี นะครับเพราะว่าโครงการนี้นะครับถือว่าเป็นโครงการที่ดี
ญาติโยมเบาใจแล้วก็ให้การสนับสนุนเถอะ ลูกหลานบางคนอยากจะบวชก็พาเขามาบวชเรียนแล้วไม่มีตันโยมมีมหาลัยสงฆ์รองรับเรียนจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกได้นะฝากญาติโยมว่าช่วยกันดูแลเลี้ยงดูลูกให้ดีสั่งสอนลูกให้ดีไม่ใช่ว่าจะมาพึ่งพระอย่างเดียวพระสอนชั่วโมงหนึ่งอยากให้มันดี อยู่กับโยมเป็นไม่รู้กี่สิบปีโยมยังสอนให้มันดีไม่ได้อย่าไปพึ่งพระแต่พระจะพยายามนะโยมนะทำเต็มที่ลูกหลานโยมมีปัญหาที่พระจะช่วยสอนให้ แล้วก็ต้องฝากขอกราบขอบพระคุณทางมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยโดยพระเดชพระคุณเจ้าคุณอธิการบดีและก็พระเดชพระคุณเจ้าคุณทั้ง ฝ่ายบริหารแล้วก็ฝ่ายวิชาการทั้งสองรูปสามรูปทั้งผู้บริหารทั้งหมดของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยที่ ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการเผยแผ่หลักธรรม โดยมีการจัดรวมกลุ่มให้เป็นทีมงานพระสอนศีลธรรมมาสอนในโรงเรียนก็ผมเป็นตัวแทนพระคุณเจ้าต้องขอกราบขอบพระคุณทางพระเดชพระคุณเจ้าคุณอธิการบดีเป็นอย่างมากนะครับที่ได้เมตตากับพวกผมนะครับ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ การได้รู้หลักธรรมและสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน สร้างสรรค์ความสุขได้อย่างง่ายๆ พบได้ในรายการรู้ธรรมนำชีวิต ซึ่งผลิตโดยโครงการพระสอนศีลธรรมในโรงเรียนมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยนะครับสำหรับช่วงเวลาของรายการในวันนี้หมดลงแล้วนะครับ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม โอกาสหน้าเวลาเดียวกันนี้จะกลับมาพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ